วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลก ทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ เอโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมแลนเซลอตนะครับ อย่างที่เห็นไปในต้นคลิปเลยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการใช้ Emote นะครับผม แล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยนะครับผม อันนี้เป็นการใช้ Emote ปกตินะ เราก็จะอยู่กับที่นะครับ เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับผม ซึ่งก่อนที่ผมจะสอนกันเนี่ย วันนี้ผมเอาปุ่มคีย์บอร์ดผมขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับ ซึ่งคุณก็จะเห็นหมดนะครับว่าผมเนี่ยกดปุ่มอะไรนะครับ แล้วก็สามารถกดตามได้เลยนะครับผม แต่ผมก็จะอธิบายไปด้วยนะโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับผมให้กดวิ่งฮะ แล้วก็ขั้นตอนที่สองให้กดปุ่มกระโดดหรือว่า spacebar ค้างครับ อ่ะ หลังจากนั้นครับให้ใช้ emote ได้เลยครับ แล้วก็กด spacebar ค้างอยู่นะ ห้ามปล่อย โคตรเท่ เป็นไงล่ะฮะ อ่ะ คราวนี้เปลี่ยนกันบ้างดีกว่า เปลี่ยนมาใช้แบงกะลอครับ อ่ะ เริ่มแรกกดวิ่งฮะ กด spacebar ค้างครับผมหรือปุ่มกระโดด แล้วก็กดใช้ emote โดยที่ห้ามปล่อย spacebar นะ spacebar ค้างอยู่ นี่ โอ้โห อย่างฟิตอะวิดพื้นแบบเท่ๆ อ๋อ ก็จะประมาณนี้นะครับผมประโยชน์ของมันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเท่มากๆนะครับผมเอาไว้ปั่นศัตรูปั่นเพื่อนนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ฮามากๆเลยนะผมโคตรชอบเลยนะครับผมมากันที่ Pathfinder บ้างดีกว่านะครับ โอเค เหมือนเดิมครับกดวิ่งฮะ ปุ่มกระโดดหรือ spacebar ค้างนะครับผมแล้วก็ใช้ emote แล้วก็ห้ามปล่อย spacebar นะ อืม Pathfinder นี่ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ตัวอะไรดีตัวอะไรดีเอ่อตัวที่ผมชอบเหรอ อืม Bloodhound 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 นะครับผม Bloodhound อ่ะ วิ่งครับ spacebar ค้างใช้ emote แล้วก็ห้ามปล่อย spacebar นะครับผมนี่โอ้โหเท่เหมือนกันนะเนี่ย Bloodhound อ่ะ เย็ดเค โอ้โห เป็นไงฮะ เท่ปะคือต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ฮามากๆนะครับผมแบบมันมันเท่จริงอะนะครับผม อ่ะอีกตัวคอสติกนะครับผม เวลาในการใช้ emote ของแต่ละตัวเนี่ยมันมันไม่เท่ากันนะครับ บางตัวเนี่ยมันจะ emote มันจะนานนะครับผม ซึ่งคอสติกเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวที่เวลาในการทำ emote เนี่ยมันนานมากนะครับ วิ่ง spacebar ค้าง ใช้ท่าแล้วก็กดปุ่ม spacebar ค้างเหมือนเดิม อืมโอ้โห ชงกาแฟ ชงกาแฟ แล้วก็ดื่มแบบใส่หน้ากากกันพิษ โอ้โห โคตรเท่ คือต้องบอกว่าถ้าเกิดใครมีใครที่ซื้อ emote แบบที่มันไม่ได้แถมฟรีมานะครับ อย่างเช่นของไอ้กิบบี้ที่มันเป็นท่าสเก็ตอะนะครับผม คืออันนั้นโคตรเท่นะ แบบจะเหมาะมากๆเลยนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ซื้อไง มันก็จะเลยแบบไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับ ของโลบ้าบ้างแล้วกัน
宝の山を放ってはおけないわ。
ปึ๊บ นี่ โอ้โห อืม <laughs> โคตรเท่เลยครับผม ก็เนี่ยแหละนะครับผมเป็นวิธีการใช้ emote แล้วก็เคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับ เอาไว้ปั่นเพื่อน เอาไว้ปั่นศัตรูนะครับ แล้วมันก็โคตรเท่เลยนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรเจ๋งอะนะครับผม ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมลองเอาไปทำกันดูล่ะ สำหรับวันนี้กับผมแลนเซลอตเพียงเท่านี้ครับ เจอกันเมื่อเราเจอกันไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?